บลูพงศ์ทิวัตถ์ฉายาเบ้าหน้าฟ้าประทาน
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ จะพาไปทำความรู้จักกับน้องบลูพงศ์ทิวัตถ์ให้มากขึ้นกันค่ะ ที่ว่าฉายาเบ้าหน้าฟ้าประทาน น้องบลูนะคะ เกิดเมื่อวันที่ 15 มีนาคม พศ 2543 ค่ะ เริ่มต้นผลงานในวงการบันเทิงตั้งแต่อยู่ชั้นม.4 ในฐานะเน็ตไอดอลในคอลัมน์ออนไลน์บนเว็บเด็กดีทำให้มีแฟนคลับติดตามมาตั้งแต่นั้นค่ะ ต่อมานะคะก็ไป casting และได้เซ็นสัญญากับเวฟทีวีและได้ร่วมแสดงละครครั้งแรกในปีพศ 2559 และเป็นที่น่าสนใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับการรับบทเป็นป๊อกลูกชายของเรนูตอนโต ในละครเรื่องกงกรรมค่ะ ปัจจุบันนะคะน้องบลูเนี่ยศึกษาในระดับปริญญาตรีในสาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัล เอกการแสดงและกำกับภาพยนตร์กับวิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ นอกจากผลงานการแสดงละครแล้วนะคะ ก็ยังเคยผ่านผลงานมิวสิกวิดีโอตั้งแต่ปี 58 ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าน้องบลูพงศ์ทิวัตถ์ไม่ว่าจะหันมุมไหน สมฉายาเบ้าหน้าฟ้าประทานมากๆค่ะ ใครเป็น FC ใครเป็นแฟนคลับ ก็คอยไป support น้องและติดตามผลงานของน้องกันค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset